เรามาลองใช้ปริพันธ์ไม่ตรงแบบเนี่ย จัดการ ตัวตัวอย่างแรกนะครับที่เราทำด้วยมือไปตอนแรก อินทิเกรตลบหนึ่งถึงหนึ่งนะฮะ ฟังก์ชันคือหนึ่งส่วน x ยกกำลังสองนะครับ เราจะมาดูว่าถ้าเขียนให้ มันกลับมาถูกหลักการเนี่ย โดยที่ไม่ได้ทำแค่อินทิกรัลไม่จำกัดเขตแล้วก็แทนค่าสองจุดเอามาลบกันเฉยๆเนี่ย จะต้องเขียนอะไรบ้างนะครับ คือด้วยวิธีเขียนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่เป็นแบบฟอร์มในการเขียนให้ถูก เฉยๆนะฮะแต่ว่าถ้าในกรณีที่ เราแบ่งช่วงให้มันดีขึ้นให้มันถูกหลักแล้วเนี่ย มัน มันจะได้คำตอบที่แตกต่างจากเดิมด้วยนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของความสวยงามในการเขียนเฉยๆแต่เป็นการ พอทำให้มันถูกหลักการแล้วคำตอบมันจะถูกด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูก่อนว่าช่วงที่เราเคยทำเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ เดิมเรามีช่วง ลบหนึ่งถึงหนึ่งใช่ไหมครับพยายามจะวาดเส้นตรง เดิมเป็น ปิดที่ลบหนึ่งจนถึงหนึ่ง สมมุติว่ามันกว้างๆหน่อย แบบนี้นะฮะ ฟังก์ชันหน้าตา เป็นแบบนี้ขึ้นภูเขานะครับ แล้วก็จุดที่มีปัญหาคือ ศูนย์ เพราะว่าเรารู้จากหน้าตาฟังก์ชันว่าตัวส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ดังนั้น ก็เลยไม่ต่อเนื่องที่ศูนย์นะครับ แล้วก็มีถ้าเราไปพลอตกราฟก็จะพบว่ามันมีพฤติกรรมที่ พุ่งขึ้นสู่ infinity ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งที่เป็น x เป็นบวกและ x เป็นลบก็คือพุ่งขึ้นไปหา infinity เหมือนกัน จุดนี้แหละที่มีปัญหานะครับ ทำได้หมดเลยยกเว้นตรงบริเวณที่ x เป็นศูนย์นะฮะดังนั้น จากเดิมที่เราเคยหาพื้นที่ตรงนี้แล้วก็พาดตรงบริเวณที่มันเป็นศูนย์มาด้วยเนี่ย เราจะไม่ทำแบบนั้นละ สังเกตตรงบริเวณที่เป็นสีดำๆนะครับตอนแรกเราเคยทำแบบนี้ อันนี้เดิม พอเป็นของใหม่นะครับ สิ่งที่เราจะทำคือ ตรงบริเวณที่มันไม่เคยมีปัญหามาก่อนเนี่ยเราก็ เราก็ เขียนไว้อย่างเดิมนะครับตรงตรงที่เป็นลบหนึ่งไล่มาเรื่อยๆจนถึง ลบหน่อยๆลบค่อยๆลบน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยก่อนจะถึงศูนย์เนี่ยมันเคยดีมาหมดเลย ดังนั้นเราก็จะมาตีโดเมนใหม่หยุดแค่ตรงที่มันก่อนจะถึงศูนย์ หน่อยหนึ่ง นะครับแล้วก็กระโดดดึงเลยศูนย์มาหน่อยหนึ่ง มาฝั่งบวกบ้าง แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆยาวมาจนจบที่ หนึ่ง พอดีอันนี้อันใหม่นะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือเดิมเนี่ยตรงตรงนี้มันเคยผ่านศูนย์มาก่อนใช่ไหมฮะตรงเนี้ยมันเคยผ่านเลขศูนย์มาก่อนแต่มันมีปัญหานะครับเราก็เลยเจาะมันออกซะนะฮะ เหมือนอยู่ดีๆเอามีดไปเฉือนมันออกเฉยๆอะ เสร็จแล้ว คำถามที่ถามคำถามที่ควรถามก็คือ แล้วมันต้องเจาะกว้างแค่ไหนนะครับ เราจะเป็นห่วงว่า พอเราเจาะปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นช่องที่มันมีขนาดเกิดขึ้นใช่ไหม ไอ้ขอบสองข้างนี้จากเดิมที่มันชนกันปุ๊บมันก็จะ มีการเว้นอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเป็นช่องว่างเฉยๆ เราไม่ต้องการให้ช่องว่างนี้ มัน เกิดขึ้นตั้งแต่แรกเอาจริงๆคือเราต้องการเว้นแค่ตัวเดียวคือศูนย์แต่เราเอาแบบเราเราทำแบบนั้นไม่ได้ นะครับ เพราะว่าเวลาจะเจาะออกเนี่ยมันต้องกินพื้นที่บริเวณข้างๆไปด้วย เพราะว่าขอบเขตที่เราต้องการก็คือเป็นช่วงปิดนะครับดังนั้นมันต้องมันต้อง ไป มันต้องเอ่อเฉือนลงบนตัวเลขนั้นๆเลยไม่สามารถจะเปิดขอบที่เป็นศูนย์มาไว้ตัวเลขเดียวได้นะครับ ดังนั้น จุดที่มันหายไปเนี่ยมันหายไปเป็นช่วงนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อก็คือ พยายามทำให้ช่วงนี้มันแคบที่สุด โดยเรามีเพื่อนสนิทที่รู้ใจกันมานานนั่นคือ ลิมิต นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือ ถ้าสังเกตนะฮะ เราจะ เว้น ไอ้ช่องเนี้ยโดยบอกว่า ช่วงแรกเนี่ยลบหนึ่งถึงเท่าไหร่ดี เราให้เป็นลบหนึ่งจนถึงตัวแปรสักตัวหนึ่งในทีนี้เราเราตั้งชื่อว่าเป็น epsilon นะครับ หน้าตาคล้ายๆตัว e นะฮะแต่ว่าเขียนเป็นสองกระยึกแบบนี้ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งนะฮะเราเราตั้งชื่อว่าเป็น ตัวนี้นะครับตัวพิมพ์สวยๆคือแบบนี้ครับผมชอบเขียนหางยาวๆนะฮะ ถ้ามือใหม่เราจะชอบเรียกว่าตัว n หางยาวแต่มันไม่ใช่ตัว n นะครับ สัญลักษณ์นี้เรียกว่า eta นะครับเป็นอักษรกรีกอีกตัวหนึ่ง ถ้าใครไม่ชอบตัว eta จะตั้งเป็น m n i j k อะไรแบบนั้นก็ก็ตามใจนะครับ ไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรเรื่องชื่อสองตัวแปรนี้ แต่ถ้าหนังสือทั่วๆไปเนี่ยเขาจะใช้นิยมใช้สัญลักษณ์แบบนี้เพื่อแสดงความ เล็กๆ <laughs> นะฮะมันคล้ายๆเป็น เป็นชื่อที่พอเห็นชื่อตัวแปรก็จะรู้นะครับว่าตัวแปรนี้ใช้แทนปริมาณเล็กๆนะฮะตัวแปร epsilon กับ eta เนี่ยมักจะถูกใช้แทนปริมาณเล็กๆก็เลยถูกยกมาใช้ที่นี่ นะครับ ตอนนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง epsilon กับ eta เนี่ย เป็นตัวแปรนะครับไม่ใช่ค่าคงที่ที่แทนลงไปเลยว่าเป็นแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้า อะไรแบบนี้ยังไม่ใช่ตัวเลขที่ fix นะครับแปลว่าอะไร แปลว่าขอบเนี่ยดิ้นได้นะฮะ ถ้า epsilon เพิ่มหรือลดเนี่ยไอ้ขอบนี้ก็จะขยับไปทางซ้ายขยับไปทางขวาได้อีกนะครับคือมันเปิดโอกาสให้ ตัวขอบเขตของการ integrate เนี่ย ยังดุกดิกดุกดิกได้ นะฮะไม่ได้ fix ว่าเดี๋ยวระยะห่างเท่านี้เช่นห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันต้องห่างกัน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ตลอดไปไม่ใช่นะครับ โอเคไหมฮะ พอขอบมันเป็นแบบนี้นะครับเราก็จะเอา ความเป็นตัวแปรของอีตากับเอปซิลอนเนี่ย มาใช้ต่อนะครับนั่นคือ เราจะยืมลิมิต เราจะยืมเครื่องมือเก่าแก่ของเราคือลิมิตเนี่ย มา ขยับ เอปซิลอนนะฮะเราดูเราดูท่อนนี้ เอปซิลอนเนี้ยมันติดลบหน่อยๆใช่ไหมครับ เราก็จะพยายามขยับเอปซิลอนไปใกล้จุดที่มันมีปัญหาที่สุดเพราะจริงๆแล้วเราไม่ได้อยากเว้นเลย เราอยากขยับเข้าไปใกล้ตรงนี้ ให้มากที่สุดเราก็เลยเขียนว่า เดี๋ยวเราจะขยับเอปซิลอนนะไปเข้าใกล้ศูนย์ ทางลบ โอเคไหมครับ แปลว่าจริงๆแล้วไอ้จุดดำตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ห่างมันไม่ได้อยู่ห่างจากศูนย์เท่าไหร่หรอกมันก็อยู่ชิดๆศูนย์นั่นแหละเราเราแอบใช้ลิมิตมา มา สังเกตมาขยับ ช่วงนี้ให้ปลายข้างขวาของมันเนี่ยติดศูนย์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โอเคไหมครับ ดังนั้นจากความช่วยเหลือของการใช้ตัวแปรหนึ่งตัวร่วมกับลิมิตเนี่ย ทำให้เราเขียน อินทิกรัลฝั่งซ้ายได้หนึ่งตัวนะฮะทำให้เขียนขอบเขตของมันได้ แล้วจะพบว่า หน้าตาแบบเนี้ย มันไม่ผิดกฎอะไรของการทำอินทิกรัลจำกัดเขตแล้วนะฮะ เพราะว่ามันได้อินทิเกรตในช่วงที่ เนี่ยจากลบหนึ่งถึง epsilon ซึ่ง epsilon เป็นเลขลบน้อยๆนะครับตามที่เขียนในรูปแบบนี้ ฟังก์ชันมันไม่ขาดแล้ว นะฮะถ้าในช่วงเนี้ย ฟังก์ชันมันก็มีค่าทุกจุดสมบูรณ์ดีนะครับแล้วเราไม่เอา จุดที่มันพลาดเลขศูนย์มาดังนั้นมันก็จะไม่มีอะไรที่ขยับไปถึง infinity อีกแล้ว โอเคไหมครับทำให้เราเขียนอินทิกรัลได้อย่างภาคภูมิใจ ไม่มีอะไรผิดนะครับแล้วลิมิตไอ้ตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันไม่ได้ยุ่งกับไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับค่าอะไรของหรือขั้นตอนของการอินทิเกรตแล้วนะครับ มันคอยดักเอาตัวแปรเนี่ย ค่อยขยับลากเข้าไปหาศูนย์ทีหลัง โอเคไหมครับนี่คือผลจากการ ผลจากการสร้างโดเมนใหม่โดยเว้นไปช่วงช่องหนึ่ง นะฮะแล้วก็ลากไอ้ขอบช่องนั้นน่ะให้มันมาชิด จุดที่เราเคยตัดออกไปเนี่ยมากที่สุด โอเคไหมครับเมื่อกี้คือทางซ้ายทางขวาก็เหมือนกันนะฮะ ข้อสังเกตของทางซ้ายเมื่อกี้คือเอปซิลอนเข้าใกล้ศูนย์ จากทางลบ เพราะว่าเอปซิลอนน้อยกว่าศูนย์อยู่ลากเข้าใกล้ศูนย์ก็คือต้องเข้าใกล้จากทางลบ อ่ะ อีต้าก็คล้ายๆกันนะครับ ช่วงทางขวาเนี่ย มันก็จะจบที่ หนึ่ง เหมือนกันนะฮะ จากเหมือนของเดิม แต่ทางซ้ายเนี่ย ทางซ้ายวิ่งผ่านศูนย์ไม่ได้ก็เลยต้องตัดชึบออก พอตัดปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแทนที่จะเริ่มจากศูนย์ก็ไปเริ่มจากค่าที่ห่างศูนย์มาหน่อยหนึ่งนะครับ ในที่นี้ก็ตั้งชื่อว่า อีตาแปลว่าอีตามีค่าเป็นบวก เป็นบวกที่ตัวเล็กๆ แล้วเราก็ขยับมา integrate จากอีตาถึง หนึ่ง ซึ่งก็คือช่วงนี้แทนนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆฝั่งลบเมื่อกี้ก็คือมันไม่มีอะไรผิดเงื่อนไขของ integration แล้วนะครับ ก็จะสามารถเขียน integration ตัวนี้ได้ตามปกติ กลายเป็น integral จำกัดเขตธรรมดานะฮะ เพียงแต่ว่าขอบเขตทางทางซ้ายของมันเนี่ยติดตัวแปรอีต้าอยู่ แล้วเราค่อยเอาลิมิตไปลากอีต้าเข้าใกล้ศูนย์ให้มากที่สุด แบบนั้นนะครับ ยังไม่ได้คำนวณให้ดูเลย จริงๆการคำนวณไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่ว่ามันเข้าใจยากตรง concept ตรงนี้นะฮะคือซึ่งถ้าถ้าผ่านไปได้ก็จะโอเค โอเคไหมครับ เราก็จะได้หน้าตาของ integral improper integral หรือปริพันธ์ไม่ตรงแบบ จากเดิมที่มันเขียนสั้นๆแบบเนี้ย พอจะเขียนให้ถูกทั้งหมดเนี่ย มันจะกลายเป็นจากเดิม หนึ่ง ช่วงต้องกลายเป็น สอง ช่วง ดังนั้น integrate หนึ่ง ตัวต้องกลายเป็น สอง ตัว จากเดิมขอบเขตที่เป็นตัวเลขเฉยๆ เป็นลบหนึ่งถึงหนึ่ง ต้องกลายเป็นลบหนึ่งถึงขอบของตัวแปรที่ขยับได้ ต้องกลายเป็นตัวแปรที่ขยับได้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็จนถึง หนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาลิมิตมาลากไอ้ตัวแปรที่ขยับได้เมื่อกี้ให้เข้าไปหาจุดที่เราเว้นไว้ให้มากที่สุด นี่คือ สาม ขั้นตอนของการแยกร่างแล้วเอามารวมร่างกันใหม่ โอเคไหมครับ อ่ะเดี๋ยวตัดคลิปหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาดูต่อว่าคำนวณแล้วได้อะไร